สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ ก็ต้องบอกว่าวันนี้นะโหหนูตื่นเต้นมาก ไม่มารีวิวไม่ได้เลยกับผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะคะของ Nuskin นะคะ ชื่อ Instablanc Face Whitening Milk นะคะ ต้องบอกว่า โอ้โห หนูเองใช้มาระยะเวลาหนึ่งแล้วนะคะ ต้องบอกว่าว้าวมากๆเลย สินค้าราคาหลักร้อยแต่คุณภาพเกินราคาไปเยอะมากๆเลยนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยนะคะเป็นตัวที่จริงๆ เป็นมีมีทั้งสารบำรุงนะคะ แล้วก็เป็นตัวที่เป็นเหมือนเบสก่อนการแต่งหน้าเนาะซึ่งเป็นการปรับสีผิวให้สว่างกระจ่างใสแบบมีมิตินะคะ ทันทีที่ใช้เลย ตัว Instablanc Face Whitening Milk เนี่ยนะคะ ต้องเอเดี๋ยวขอบอกก่อนว่าในนี้เนี่ยนะคะ ในหลอดเล็กๆแบบนี้นะ มีสารสำคัญอะไรบ้างนะคะ ตัวแรกเลยนะคะคือไมก้าและไทเทเนียมไดออกไซด์ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวที่มีคุณสมบัติในการช่วยปรับสีผิวให้สว่างกระจ่างใสนะคะ ตัวที่สองนะคะคือวิตามิน บี สาม วิตามิน บี สาม เนี่ยเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของอ ทำให้สีผิวเราสว่างกระจ่างใสนะคะ แล้วก็ลดเรือนริ้วรอยจุดด่างดำนะคะตัวที่สามนะคะนั่นก็คือสารสกัดจากดอกคาโมไมล์ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการปกป้องผิวเราจากมลภาวะสิ่งแวดล้อมนะคะ ซึ่งอาจจะมาทำลายผิวทำให้ผิวเกิด จุดด่างดำได้นะคะ แล้วก็ ตัวสุดท้ายคือตัวกลีเซอรีนค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวที่ช่วยเก็บกักความชุ่มชื้นให้กับผิวเรา เพราะฉะนั้นฟังแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะ Instablanc ไม่ใช่แค่เป็นตัวที่ทำให้แบบหน้าขาว ซึ่งจริงๆต้องบอกว่าคนไทยหรือคนเอเชียเนะชอบที่จะมีผิวขาว แต่การมีผิวขาวที่ดีเนี่ยมันต้องผิวขาวสว่างกระจ่างใส แบบมีมิติแบบผิวอิ่มน้ำแบบเป็นธรรมชาตินะคะ ซึ่งตอบโจทย์ด้วย Instablanc หลอดนี้เลยนะคะ เดี๋ยวบอกวิธีการใช้ก่อนนะก่อนที่เดี๋ยวตอนท้ายหนูจะมาทาแขนตัวเองให้ดูเลยนะว่าสองข้างเปรียบเทียบกันนะคะ มันแตกต่างกันยังไงเนาะวิธีการใช้เนี่ยนะคะ เเราใช้ตอนไหนบ้างนะคะ เอาจากขั้นตอนการทำความสะอาดก่อนเลย คือเราล้างหน้าทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ปรับสีผิวให้สม่ำเสมอด้วยตัวโทนเนอร์นะหลังจากใช้โทนเนอร์เสร็จแล้วนะคะ ก็ลงเซรั่มลงครีมบำรุงมอยเจอไรเซอร์ของเราตามปกตินะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยถึงจะลงตัว Instablanc นะคะ พอลง Instablanc เสร็จแล้วก็ต่อด้วยกันแดด ถ้าเป็นตอนเช้าเนาะต่อด้วยกันแดดรองพื้นรองพื้นหรือเครื่องสำอางได้เลยนะคะ แต่ตัวนี้เนี่ยไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องใช้เฉพาะตอนเช้าอย่างเดียวตอน เย็นหรือตอนกลางคืนก็สามารถใช้ได้นะคะจำง่ายๆแบบนี้คือ หลังครีมบำรุง และก่อนกันแดด หลังครีมบำรุงและก่อนกันแดดนะคะ ซึ่งจริงๆต้องบอกว่าเนื้อครีมเนี่ยเป็นเดี๋ยวให้ดูเลยนะเนื้อครีมเนี่ยเป็นครีมน้ำนมนะคะ มันก็จะ เขาเรียกว่ามีกลิ่นหอมกลิ่นแบบนมๆด้วยแหละ แล้วพอทาลงผิวนะ ไม่ต้องกลัวเลยว่าแบบผิวจะมัน เพราะตัวหนูเองนะ เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบใช้อะไรแบบนี้ เพราะว่ากลัวผิวมัน กลัวอุดตันนะคะ ไม่ชอบเลย แล้วก็กลัวแบบหน้าจะเหนอะหนะกลัวหน้าจะลอยหน้าจะวอกนะคะ อันเนี้ยไม่มีเลย บอกได้เลยว่าพอทาลงผิวปุ๊บนะคะ ทาไปปั๊บซึมลงผิวเราได้หมดเลย คือไม่ทิ้งร่องรอยความเหนียวเหนอะหนะให้เรารู้สึกหงุดหงิดรำคาญใจเลยนะคะ แล้วก็สามารถใช้เป็นประจำทุกวัน ต้องบอกว่าถ้าเราอยากเห็นผลลัพธ์นะคะ คือต้องใช้ประจำอย่างต่อเนื่อง ซึ่งมีผลการวิจัยออกมาแล้วว่า คนที่ใช้อย่างต่อเนื่อง แปด สัปดาห์นะคะ คือสีผิวสว่างกระจ่างใสขึ้นนะคะ ผิวดูเรียบเนียนขึ้นนะคะ ผิวดูชุ่มชื้นมากขึ้นค่ะ แล้วก็ผิวแลดูสุขภาพดีอิ่มน้ำ ซึ่งเชื่อได้เลยว่าไม่ใช่เฉพาะสาวๆหรอก คุณผู้ชายก็อยากได้เนอะ เราอยากได้ผิวที่มีสุขภาพดีเนาะ แล้วก็ทาได้ทั้งหน้าและตัวนะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องทาเฉพาะหน้าอย่างเดียว หน้าคอแล้วก็ตัวได้เลยนะ ว่าแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาลองรีวิวให้ดูเลยว่าถ้าทาที่แขนหนึ่งข้างจะเกิดความแตกต่างยังไงบ้างนะคะ ก่อนจะใช้นะคะ เราต้องเขย่าหลอดนิดนึง เนื่องจากให้สารประกอบนะ มันสามารถแบบผสานเป็นเนื้อเดียวกันก่อนที่จะมาลงผิวเราเนาะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ เราลองบีบครีม เดี๋ยวจะบีบให้ดู อ่ะ บีบให้ดูที่หลังมือก่อนนะคะ นี่ลักษณะเนื้อครีมจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ อ่า เนื้อครีมเป็นแบบนี้สีขาวๆเหมือนน้ำนม แล้วก็ เฮ้ย กลิ่นหอมนมๆมากเลยอ่ะ อ่ะ นะ เดี๋ยวหนูจะทาที่แขนให้ดูนะคะ เนี่ยทาไปปุ๊บนะ มันซึมลงหมดเลยอ่ะ ไม่มันไม่เหนียวเหนอะไม่รำคาญเลยค่ะ อ่ะ เสร็จแล้วนะ แห้งเลย แห้งเลย อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวจะลองเทียบดูกับแขนสองข้างนะ ว่าสีต่างกันไหมนะ โอ้ ตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ย ต่างกันไหมคะ ต่างกันไหมอ่า นี่แหละ คือมันจะไม่ได้แบบขาวเว่อร์ขาววอกๆอ่ะ แต่เอาเป็นว่าคุณจะผิวกระจ่างใสขึ้น ทำให้ผิวคุณดูมีมิติมากขึ้นนะคะ ผิวดูสุขภาพดีอิ่มน้ำนะคะ แล้วก็ผิวเรียบเนียนด้วย เพราะฉะนั้นอยากบอกว่า อินสตาบล็องหลอดนี้ตอบโจทย์มาก ตะกี้บอกราคาหลักร้อยใช่ไหม ราคาสมาชิกนะคะ หลอดละ ห้าร้อยหกสิบ บาทเท่านั้น แต่คุณภาพนะเกินราคาไปแบบเป็นหลักพันหลักหมื่นกันเลยทีเดียวนะคะ แต่วันนี้ไม่ได้คือหนึ่งอะมาเชิญชวนให้ทุกคนที่ยังไม่เคยใช้ลองใช้นะคะ หรือใครอาจจะเคยใช้ base ใช้ primer ในการแบบลงก่อนแต่งหน้านะ หนูอะเชิญชวนให้มาลองใช้ตัวนี้เลย แต่วันนี้นะคะไม่ได้มาเชิญชวนให้มาลองใช้อย่างเดียวนะคะ ใครตอนนี้นะคะที่อยากจะมีรายได้นะคะ อยากจะไปเป็น อยากจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะ ไปรีวิวใช้ดีแล้วเรารีวิวต่อนะคะ ตอนนี้เองนะคะ หนูเองก็รับอินฟลูเอนเซอร์นะคะ รับหาคนรีวิว หรือหาคนที่เป็นตัวแทนนะ ที่อยากจะเป็นตัวแทนสินค้าดีมีคุณภาพนะคะ มาตรฐานระดับโลกที่ทำตลาดได้ทั่วโลกเลยนะคะ ก็ใครนะคะสนใจอยากจะใช้นะทักมาใครสนใจอยากเป็นตัวแทนอยากเป็นอินฟลูเอนเซอร์อยากเป็นคนที่จะมารีวิวสินค้าดีๆแบบนี้นะ เป็น product of the product นะคะ ทักมาได้เลยเดี๋ยวหนูจะ ทิ้งเบอร์โทร ไลน์ ไอ ดี ไว้ใน description ของวิดีโอตัวนี้นะคะ ก็วันนี้มารีวิวแต่เพียงเท่านี้มั่นใจว่าใครที่ได้ใช้นะคะ จะต้องรักหลงรัก อินสตาบล็อง เหมือนหนูแน่นอน แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาเจอกับสินค้าตัวไหนผลิตภัณฑ์ตัวไหนนะ มั่นใจว่าดีทุกตัวแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ